คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
不安な夜のとば
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในช่วง Style Unlimited วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอะไรกันดีคะพี่ก๊อต
น้องแหวนขาวันนี้เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่นไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบแท้ๆดั้งเดิมเลย
อื มเหรอคะ
นะคะแต่ว่าอยู่ที่สุขุมวิทซอย16นี่เองค่ะ
โอ้โหอยู่แค่นี้เหรอคะพี่ก๊อต
แค่นี้เองค่ะแต่ว่าบรรยากาศนะคะแล้วก็รสชาตินะคะอาหารเป็นชุดพิเศษนะคะ
โอ้โห อืม
มาเต็มๆแต่ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอนที่ร้าน TEN-SUI นะคะซอยสุขุมวิท16นี่เองค่ะ
ค่ะ อืมอยากทานแล้วค่ะพี่ก๊อต
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของนะคะแล้วก็ไปดูว่าคอร์สเขาเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างและมีลูกเล่นหน้าตาเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามเราสองคนไปค่ะ
憂鬱な午後にきしむ雲は
แล้วตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น TEN-SUI สุขุมวิทซอย 16 พร้อมกับมิสเตอร์ฟูจิยาสุยุกิเจ้าของร้าน และคุณรุ่งฤทัยซูรุโอกะ Marketing and Public Relations Manager นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยเราอยากรู้ชื่อร้าน
ใช่แล้วค่ะชื่อว่า
นะคะ
TEN-SUI เนี่ยมาจากไหนคะ
ค่ะร้านอาหาร TEN-SUI ก็คือมีความหมายเหมือนกับนกกระเต็นนะคะนกกระเต็นเนี่ยจะมีสีเขียวแล้วก็เป็นสีฟ้าก็เหมือนกับว่านกกระเต็นเนี่ยเวลาที่เขาบินพัดผ่านท้องฟ้าเนี่ยก็หมายความว่าเขาจะนำฤดูกาลต่างๆซึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองเห็นถึงความสำคัญ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ในการได้วัตถุดิบธรรมชาติ ในแต่ละฤดูมาตกแต่งให้มีความอร่อยในฤดูนั้นๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อาหารของร้านเราเป็นสไตล์แบบไหนคะเป็นญี่ปุ่นแบบแท้เลยไหมคะ
เอา แพ้ครับ
อืมนะคะต้น
อืม
ใช่
ตำรับนะคะเมนูจริง
เรียกได้ว่า original เป็นดั้งเดิม
ค่ะ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นดั้งเดิม
คือปกติแล้วจะของเราเนี่ยจะมีอาหารอย่างหลากหลายอะนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เราอยากจะนำเสนอของตัวไคเซกิตัวนี้เนี่ยจะเป็นของตอนชุดคอร์สกลางคืนแล้วซึ่งไคเซกิเนี่ยมันจะเป็นคอร์สที่เป็นแบบอาหารตามฤดูกาลทุกๆเดือนจะมีการ
อืม อืม
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบซึ่งในวัตถุดิบตรงนั้นเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นฤดูกาลนั้นที่อร่อยจริงๆ
อาหารที่นี่เป็นคอร์สเลย
ใช่
หลายอย่างเลยเนาะน้องแหวน
นะคะใช่แล้วแล้วก็น่าทานทุกอย่างด้วยคือนี่เป็นคอร์สเดียวกันเป็นชุดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ค่ะเป็น1ชุดค่ะเป็น
อืม
อืม
คอร์สของเราเนี่ยจะค่อยๆทยอยออกก็คือจะทำตามต้นตำรับของสมัยยุคเอโดะนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ซึ่งส่วนมากอาหารพวกนี้เนี่ยจะเป็นใช้ในมีการเทศกาลวาระต่างๆอะไรประมาณจะไม่เหมือนกับอาหารที่ธรรมดา
อ๋อ พิเศษหน่อยนะ
อืมนะคะก็
ค่ะ
อืม
คือจะเปลี่ยนไปตามฤดูไงอืม
เพราะฉะนั้นของเราก็จะนำเข้ามาญี่ปุ่นตอนนี้ฤดูอะไรเทศกาลอะไร
ค่ะ
ทานประมาณแบบนี้
แล้วก็ อะไรอร่อย
นะคะ
คน
เรา
อ
ไทยก็ได้ทานแบบนี้ด้
ก็จะนำมาค่ะ
ืม
วย
เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โห
คือไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นนะคะมา
อ่าใช่
ค่ะ
ทานที่นี่ได้
แล้ว
ดูอาหารเยอะแต่จริงๆว่าทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาหารกินได้หมดนะครับ
นะคะแต่ละ
เออ
ผู้หญิงก็กินได้ใช่
คอร์สก็จะเล็กๆค่ะ
อ่ะเราเข้าของคอร์สเรา
ค่ะ
ได้เลย
คอร์สพิเศษนี่เรียกว่าอะไร
ไคเซกิคอร์สค่ะ
เออ
ไคเซกิโอเค
ค่ะทุกๆเดือนก็จะมีชื่อนี้เพียงแต่ว่าวัตถุดิบจะต่างกันเท่านั้นเอง
จะต่างกันไป
ค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาลของญี่ปุ่น
อืมค่ะ
ค่ะ คอร์สแบบนี้เราเริ่มที่อันไหนก่อนที่ค่อยๆมาทีละอย่าง
อย่างแรกจะเป็นค่ะ
นี่ใช่ไหมคะโอเค
อัน
อันนี้
อันนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
นั้นจะเรียกว่า เซนไซค่ะเซนไซนะคะตัวนั้นจะเป็นตัวแรกเป็นอาหารที่น้ำย่อยจะมีทั้งข้าวโพดไส้ลูกชิ้นปลาปลาโกริ
อืม
หวานเค็มที่เห็นอยู่นะคะหรือว่าจะเป็นเมลอนตัวที่เป็นแตงโมเมลอนไส้เมน
อื ม ตัวนี้เอ๊ะฮะ
อ๋อ
ไตโกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตัว
ค่ะจะมีหอยซูโบอยู่ด้วยที่อยู่
อ๋อ
อืม
ในถ้วยนะคะค่ะ
ค่ะอืม
น่ารักมาก
นะคะแล้ว
หน้าตาน่าทานด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะเออ
มีปลาหมึกไส้ชีสอยู่ในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยคือทุกอย่างเนี่ยจะอยู่รวมอยู่ในนั้นและเราจะเรียกว่าเซนไซ
อื ม
ค่ะอ่ะน้องแหวนลองหน่อยสิคะอยู่ข้างหน้าแล้ว
ได้เลยค่ะเป็นขอปลาก็แล้วกันนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาโกรินะคะ
อ่า
ปลาโกลี
ค่ะ ปลาโกริจะมีรสชาติหวาน
ค่ะ
ค่ะเอาเรียกน้ำย่อยก่อน
เค็มค่ะ
อืม
อืม
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยไหมคะ
เหมือนเลยค่ะ
<laughs> อร่อยเลยเนาะอ่านะคะ
หวานอร่อยค่ะ
เราทุกคนที่มาสั่งคอร์สนี้ก็จะได้เมนูนี้เป็นจานแรก
ค่ะ
ของทุกคน
อืม
ใช่ครับ
เรียกน้ำย่อยก่อนเนี่ยที่ว่า
ค่ะ
พอเริ่มหมดละ
ค่ะ
อันที่สองลำดับที่สองคืออะไร
ตัวที่สองจะเป็นโอวันคือตัวนี้ค่ะ
ที่ต่อมา อืมอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมันปูนะคะก็จะมีปลาอยู่ด้วยแล้วก็ราดด้วยน้ำปูม้าค่ะ
อ๋อนะคะ
ค่ะ
อืมอันนี้ดู
ค่ะน้ำซุปเราจะใช้เป็นน้ำปูม้าของ
อืม
ค่ะ
ทางญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูเข้มข้นนะคะ
ดูเข้มข้นแต่นี่คือตัว
ค่ะ ข้างในจะมีมันปูอยู่ถ้าเปิดข้างในอยู่ข้างในค่ะแล้ว
โอ้เหรอฮะ
อืมค่ะพี่กรณ์ต้อง
ก็มีไส้ปลา
ต้องลองหน่อยนะคะ
ชิมแล้วค่ะ
ค่ะต้องลองชิม
ต้องลองหน่อยนะคะนี่มันก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะเหนียวๆนิดนึงต้องลองทานค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะคะอืม
เอาเลยค่ะ เป็นไงคะ
อืม เข้มข้น ปูเลยอ่ะอืม อร่อย
<laughs> เนื้อปูแท้จริงนะคะ
อืม
ตัวที่3จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อื
สวย
ค่ะ
ม
เดียวไหนคะ
ตรงนี้เรามีปลา
อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ
ซาชิมิจะมี 3 อย่าง
ดูสิคะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะจะมีปลาอากามิปลาอาจิก็คือปลาทูญี่ปุ่นนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ปลากินเมไดที่คนไทยเรียกกันปกติค่ะ
อืม
ค่ะ
จะมีอยู่3ตัว
อืม
ค่ะ
อืมโอเค
นะคะ อื
ค่ะ
ม
อืมอร่อยค่ะ
จานที่4คือตัวนี้ค่ะเป็นปลากระพงขาวราดซอสเอดามาเมใส่วิปปิ้งครีมนะคะ
อืม อ๋ออันนี้นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นปลาญี่ปุ่นเรียกปลาซูซูกิ
ทีนี้ ซูซูกิ
แต่ว่าคนไทยเราเรียกปลากระพงขาว
ซูซูกิ
ปลากระพงขาวนั่นเองอ่ะ
เวลาที่มาค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นของย่างและ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันแต่ละเมนูเนี่ยเราต้องทานหมดเป็นอย่างๆไปไหมก่อนที่ค่อยจะเริ่มจานใหม่
ค่ะ
ธรรมเนียมการทาน เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็เหมือนเป็น อาหาร ยุโรปฝรั่งเศสมาทำเป็นคอร์สทีละอย่างใช่ครับ
อืม ก็ทีละอย่างทีละอย่างให้หมดไป
คือการใช่ครับ
ค่ะแล้วค่อยเสิร์ฟ
เราค่อยเสิร์ฟ
แล้วก็
หมดแล้วก็ค่อยเสิร์ฟ
จานใหม่ ต้องทานทีละอย่างให้หมดนะคะแต่เวลาเรามีน้อยคุณผู้ชมเราจะต้องทานให้หมดเลยทุกอย่าง อันนี้จะเข้มข้นหน่อยที่รู้สึกได้คือความสดของตัวเนื้อปลา
ใช่แล้วค่ะ
กระพงขาวนะคะ
อืม
อ่ะสมมติว่าเราหมดไปแล้วอีกหนึ่งจาน
อืม
ค่ะ
นี่ยังไม่หมดนะของคอร์สมีอะไรต่อไปเอ่ย
ค่ะ ค่ะ จะเป็นตัวที่5คือตัวนิโมโนค่ะ
อืมอันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่ามะเขือเทศของญี่ปุ่นนะคะมะเขือแคระนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตัวของลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้น
ตัวนี้ลูกชิ้นกุ้ง
อืมชิ้น
กุ้งค่ะ
อืมค่ะ
กุ้ง
ค่ะแล้วก็จะราดด้วยซอสที่มี รสชาติเปรี้ยวนิดนึงค่ะจะเข้ากันต้องลองทานดู
อืม มันน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
อืม
นิโมโนนี่หมายถึงอาหารต้ม
อื
อาหารนึ่งอาหารต้มค่ะอย่างเมื่อกี้เรากินอาหารย่างไปก็มาอาหารนึ่งต้มละ
ม
อื
อืม
ม
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยเนาะ
เพราะว่า
อร่อยค่ะ
ในเซตจะมีครบทั้งของดิบของทอดของย่าง
อืม
อืม
ของนึ่งต้มของอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
จะมีทุกอย่าง
หมายถึงหลากหลายด้วย
ค่ะมีหลากหลายรวมกัน
วิธีการปรุงด้วยวิธีการทำ
ค่ะ
เตรียมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็หลากหลายด้วยวัตถุดิบ
ค่ะ
อืมนะคะ
อืมโอเค
ค่ะอ่ะต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปจะเป็นอาเกโมโนคือตัวนี้
โอ้อันนี้น่ารัก
อืม
อาเกโมโนนี่คือของทอดค่ะ
อืมอันนี้ของทอดละ
ค่ะ
ค่ะ
ทำเชฟตั้งใจเลยใช่ไหมคะในรูปแบบการตกแต่งอาหารแบบนี้
อืม
ครับมันเป็นอาหารญี่ปุ่นสมัยหนึ่ง
อืม
ก็เป็นถ้วยช้างก็สำคัญ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ให้ดูตา
อ๋
อืมดูน่า
สบาย
อ
ทานนะคะ
ใช่ครับด้วยอันนี้เป็น
ยัง
ว่า
อืม
ไงคะ
มาสมาอย่าง
อ๋อปิดไว้
อ๋อปิดไว้
มันเป็น
ก่อน
อืม
ก่อน
เมื่อก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมครับอันนี้
<laughs>
เป็นหาบหาบม
เป็นครับ
ค่ะเหมือนส
ใช่ครับ
า
มัยก่อน
อ่
ยก
ยุ
า
ใช่
คที่มีซามูไรอะไรเงี้ยเขาก็จะยก
พอจะทาน
อ๋อโอเค
อย่างนี้ใช่เป็นแบบนั้น
อ๋อ
ดั้งเดิมจริงๆ
ครับ
เรา
ค่ะ
ค่ะ
ย่อลงมา
ครับผม
อ๋อเห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นใส่ใจรายละเอียด
อืมใช่
เนาะ ทั้งรสชาติและวิธีการตกแต่งอาหาร
ค่ะ ในร่างคุณภาพใช่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้เนาะ
แม้แต่อาหารเราต้อง
ค่ะอ่ะน้องแหวนลองสักอันหนึ่ง
เราจะประณีต
ได้เลยค่ะอันนี้
ไหมคะ
ค่ะลองลาก
มีอะไรบ้างคะ
อะไรบ้างคะเนี่ย
ข้างในลองรากบัวกับกุ้งอะค่ะรากบัวไส้กุ้งมันจะทับกัน
รากบัวไส้
อืมราก
ข้างด้านในก็
กุ้ง
บัวไส้กุ้งโอเคงั้นขอสักชิ้นนะคะ
จะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีต้องจิ้มน้ำซอสอะไรไหมคะ
ต้องจิ้มค่ะมา
นี่ครับ
อืมโอเค
ลองจิ้มดูค่ะ
ได้ค่ะ
รากบัวไส้กุ้ง
ค่ะส่วนตัวหน้าจะเป็นปลาไหล
นะคะ ปลาไหลคือตัวนี้อ่ะง่ายๆนะกันนะคะ
ค่ะ ค่ะลอง ปลาไหลคนไทยก็ชอบค่ะปลาไหลญี่ปุ่น
อืม นะคะ
หน้าร้อนปลาไหลจะอร่อย
อืม รสชาติ
ต่อไป
ค่ะ
ดีค่ะ
เลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นซูโมโนค่ะตรงนั้นค่ะ
อืมอันนี้ส่วนประกอบ
อืม
ซูโมโนนี่จะเหมือนกับอาหารยำของญี่ปุ่นนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
อืม
จะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ
อืม
เขามาอย่างละนิดอย่างละนิด
ค่ะ
แต่เยอะ เยอะมาก
ค่ะ
อิ่มแน่นอน
แล้วก็ตัวข้างนอกที่อยู่จะเป็นแตงกวาไส้ปลาไหลปลาไหล
อืม
อืม
ญี่ปุ่นนะคะแตงกวาดอง
ค่ะ
มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวด้วยราดซอสด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยค่ะเปรี้ยวๆอืม
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
อืมกรอบด้วยนะ
กรอบๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะเป็นของแตงกวาค่ะ
มีตัวแตงกวานะคะ
อืม
อืม
นั้นเป็นอาหาร โต้กินก่อนแล้วก็เป็นต้มผัก
ทอดอืม เหมือนมาตัดรสว่าอันนี้เป็นทอดๆนะแล้วเอาเปรี้ยวๆมาหน่อยเพื่อตัดรสอืม
เพราะว่าทานของทอดไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นอยู่ในปากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเอาของยำเนี่ยเข้าในยำนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยวซึ่ง
อืม
เออ
มันดับพวกกลิ่นตัวข้างในที่เราทาน
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเป็นกลวิธีการทานให้อร่อย
ของทอดไป ของคนญี่ปุ่น
ค่ะมันมาล้างปาก
เออนะคะอ่ะ
ค่ะ
ก็ต่อไป
โอเค
ต่อไปค่ะอันนี้อะไร
ต่อไป
ข้าว
คะ
อันนี้จะเรียกโชกุจิ
ครับข้าว
ข้าวนะคะ
นะคะจะเป็น
อืม
เหมือนอาหารหลักของเรา
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นข้าวจะออกเกือบสุดท้ายแล้ว
อืม
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ข้าวกับผักดองก็เป็นซุป
ค่ะตัวนี้จะ
อ
สามซุป
เป็นข้าวอบื
ครับ
ม
อายุนะคะข้าวอบปลาอายุ
สามอันเป็นกินด้วยกัน
ปลาอายุ
ข้าวอบปลาอายุแล้วก็ตัวที่ต่อจากนี้ก็คือตัวซุป
ซุปนะคะ
ค่ะ
ชิจิมิก็คือตัวหอยชิจิมิหอยญี่ปุ่น
อ๋อ
อืม
นะคะ
ต้องทานด้วยกัน
ครับกินก็ซุป
เพราะว่าทานข้าวแล้วคนญี่ปุ่นก็จะทานซุปด้วยอย่างเงี้ยืค่ะตัวนี้ก็จะตามมา
อ ม ค่ะ
ค่ะ
โอเค
อ่าลองชิมก่อน
พอเราเอาโชกุจิมาเราก็จะเอาตัวนี้เสิร์ฟเข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
ปลา
อันนี้หาทานไม่เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นที่อื่นเลยนะอันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับลักษณะอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นก็เป็น มีน้อยแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เป็นของ
อืม
ทันสมัยก็เป็นต้อง
อืม
ค่ะ
รีบไม่ค่อยมี
อืม
อ
เวลา กิน
ืม
อืม
ง่ายๆ
อืม
สะดวกอืม
แต่ต้องรสชาติอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะ
อาหารจานเดียว
ค่ะ
จะเป็นสามารถเยอะกว่าเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
อืม
เป็นไม่ค่อยมีเวลาเป็นเชิงลูกค้า
อืม
ค่ะ
ใช้เวลาอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อืมแต่ที่ร้านก็ยังคงว่า
อืมค่ะ
ยังคงค่ะ
อยากให้ ดั้งเดิมแบบนี้แหละ
ครับผม
ได้ทานอย่างแบบมีเวลานิดนึง
ใช่
ได้มีความละเอียดอ่อนของอาหารทั้งหลายแหล่แล้วก็ได้รสชาติต่อเนื่องกันด้วย
เพราะว่าฟูจิซังอยากจะคงความเป็นดั้งเดิมของญี่ปุ่นเอาไว้
อืม
ค่ะ
ด้วยรวมถึงพวกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเคล้ากันในอาหาร
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะใกล้หมดยังคะ
แต่ว่า
main course ใหญ่ๆ
ครับแล้ว
ค่ะ
แล้ว main course มาแล้ว
ก็ ผลไม้
<laughs> ก็จะเหลือผลไม้
dessert
อืมโอเคอันนี้มีอะไรบ้างคะ
อืม
เดือนนี้จะเป็นมีพีชแล้วก็องุ่นมาจากญี่ปุ่นครับผม
อืมมาจากญี่ปุ่นด้วยรีบทานเลย
ใช่แน่นอน
เปลี่ยนทุกเดือนค่ะ
อันนี้ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นลูกเป็น
เปลี่ยนทุกเดือน
องุ่นเนี่ยทำนะ
เออ หืม หอม
ซึ่งผลไม้ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงด้วยเพราะเรานำเข้ามา
หอมมากอืมนะคะ
อืม
อันนี้เหมือนจบละ
ค่ะ
ครับผม
จบคอร์สละ
จบหนึ่งคอร์สก็จะเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราเป็นชาวไทยหรือชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติยังไงไหมคะ
ช่วงนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นกิน
อืม
นะครับเพราะว่าธุรกิจ
อืม
ประเทศไทย ครับ
อืม
อืม
เป็น ผม businessman
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บริษัทก็ใช้
อืมเป็นคนทำงาน
อืม
ครับผมคน
ค่ะ
อืมแต่
ทำงานครับ
ใช่
คนไทยก็มีนะเห็น
ครับผมแต่เราก็เป็น
มาทาน
พูดถึงอธิบายยากอาหาร
ค่ะ
อืม
แท้ๆแต่เป็น
อ๋อ
ใช่จะคือจะอธิบายความหมายของอาหารที่
ค่ะ
ค่ะ
เราเสิร์ฟเนี่ยมันก็พูดถึงว่า
ก็อาจจะยากนิดหนึ่งใช่ไหม
อธิบายใช่ได้ยากนิดหนึ่งใช่
แต่ถ้าพอเราได้ทานแล้วเราก็อยากรู้ไง
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
นะคะว่ามัน
คะว่าโอ้อันนี้
ใช่
มาจากไหนใช่แล้ว
มีรายละเอียดยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ใช่
เอานะคะเอาละค่ะเรียบร้อยต้องให้คุณรุ่งไทยบอกนิดนึงว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อืม
ร้านอยู่ซอยสุขุมวิทซอย16นะคะ
16ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาประมาณ เยื้องๆกับฟู้ดแลนด์นะคะ
นิดนึงอยู่เข้ามาจาก
ค่ะนิดนึง
มาจากแยกอโศกนะคะเลี้ยวมาถ้าใครมาจากสุขุมวิท
ค่ะ ถ้ามาจากสี่แยกอโศกเนี่ยถ้าเจอสี่แยกอโศกให้ตรงมาเลย
ค่ะ ให้ตรงมาเลย
แล้วก็ชิดซ้ายไว้ร้านจะ
ค่ะ
อืม
อยู่ซอยเนี่ยจะอยู่หลังตึก Exchange Tower
ค่ะ
ค่ะ
พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยขับมาเรื่อยๆขวามือจะเจอฟู้ดแลนด์ให้ขับตรงมาก่อนร้านเราจะอยู่ซ้ายมือ
อืม
อืม
เยื้องๆกับฟู้ดแลนด์
อืม สำหรับคุณผู้ชมที่อยากมาทานอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแท้ๆแบบนี้
ใช่
ดั้งเดิมแบบนี้นะคะต้องบอกคุณรุ่งฤทัยหน่อยว่าต้องฝากเบอร์ไว้หน่อยแล้วเผื่อคุณผู้ชมโทรมาถาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเบอร์โทรที่ร้านนะคะ026632281ค่ะ
อืมร้านเปิดปิดกี่โมงคะเนี่ย
โอเค
ค่ะร้านของเราจะเปิดเป็น2ช่วงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ 11โมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงบ่าย2โมงแล้วก็
อืม
อืม
คือ2โมงถึง2โมงครึ่งเปิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเปิดอีกช่วงหนึ่งก็คือ5โมงครึ่งจนถึง 4
รอบเย็นอืม
อืมแล้วค่ะ
ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะจะเปิดเป็น 2 ช่วงเปิดทุกวันค่ะร้านเราไม่มีวันหยุด
แล้วเปิดทุกวันไหมคะ
อา
โอเค
ค่ะ
แต่สิ่งที่สนุกก็คืออาหารจะเปลี่ยนไป
ทุกๆเดือน
ทุกๆเดือน
ฤดูนะคะ
ค่ะ
ให้ความสนุกความ
ค่ะ
ค่ะ
พิเศษขึ้นมาตรงนี้โทรมาสอบถามก่อนได้
อืมใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่วันนี้ฟูจิซังมอบอะไรไว้ให้กับแฟนรายการของเราคะ
มอบ gift voucher ค่ะ4ใบนะคะมีมูลค่า500บาทค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะแจกเนี่ยเราขอเล่นเกมซะหน่อยก่อนนะคะ
อืม ค่ะ ถามว่าอะไรดีคะน้องแหวนเมื่อกี้เห็นตกลงกับฟูจิซังไว้แล้ว
เรา ถามว่า <laughs> ขอถามว่าร้าน TEN-SUI เนี่ยค่ะตั้งอยู่สุขุมวิทซอยที่เท่าไหร่คะ
เมื่อกี้คุณรุ่งไรเพิ่งบอกไป
ค่ะค่ะ
นะคะคุณผู้ชมตอบเข้ามาที่ 4221980 นะคะหรือว่าอีเมลนะคะ saturdaytalk@hotmail.com นะคะโอ้โหมาแบบว่าได้ทานอะไรแบบนี้นะเนาะได้ gift voucher ไปนะอร่อยแบบดั้งเดิมญี่ปุ่นแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณฟูจิซังมากและคุณรุ่งฤทัยที่
ค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับทีมงานเราขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ พิเศษบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 500 บาทที่ร้านอาหารญี่ปุ่น TEN-SUI เพียงตอบมาว่าร้านอาหาร TEN-SUI ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอยที่เท่าไหร่ทราบแล้วส่งคำตอบมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือส่ง SMS มาที่ 4221980 รีบๆส่งกันเข้ามานะคะอาหารญี่ปุ่นขนาดแท้แบบต้นตำรับมีรออยู่ 4 รางวัลเท่านั้นค่ะ